สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังใน อี พี แรก ก็สามารถคลิกเข้าไปฟังได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่มุมบน ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ฟังคลิปใน อี พี หนึ่ง รับรองว่าท่านจะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ขอบอกก่อน
ท่านลองคิดดูนะ หากวงการแพทย์สามารถช่วยชีวิตคนได้หนึ่งชีวิต ท่านก็ได้กุศลแล้ว แล้วถ้าหากวงการแพทย์สามารถช่วยชีวิตคนได้ล้านคน หรือสิบล้านคนล่ะ ท่านก็จะได้กุศลที่จะหล่อเลี้ยงดวงวิญญาณของท่านไปตลอดเลยนะ คิดดูว่าบุญกุศลในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มันจะมากมายมหาศาลมากขนาดไหน ผีเขมรฟังจบก็หยุดคิดครู่หนึ่ง ข้าเข้าใจแล้ว เมื่อพูดจบ ลมกระโชกแรงก็ค่อยๆว่าง ออร่าแห่งความเครียดแค้นก็ค่อยๆจางลง ปรากฏร่างชายทหารหน้าตายิ้มแย้มที่ไม่ดุร้าย ท่านรู้อะไรไหม ที่เราสิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อรอคนอย่างท่านมาที่นี่นี่แหละ เชิญท่านนำเห็ดไปด้วยเลย นำไปให้หมดเลย เอาไปช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ผิดเลยที่ข้าจำสัมผัสดวงจิตกุศลของท่านได้ เมื่อท่านขุดเห็ดไปแล้ว ท่านจงขุดให้ลึกลงไปยังใต้ดินอีกหน่อย ท่านจะพบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่ง แต่ท่านอย่าเพิ่งเปิดนะ จนกว่าจะถึงบ้าน และสักวันท่านต้องได้ใช้มันเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เมื่อหมอจันได้ยินแบบนั้น ก็รีบเข้าไปขุดเห็ดด้วยความดีใจที่รอดชีวิต เขารู้สึกอิ่มใจที่ได้วัตถุดิบที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เมื่อขุดทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็เดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านแล้ว เขาได้นำเห็ดไปไว้ในศูนย์วิจัย แล้วกลับมาบ้าน แต่ทว่าเมื่อถึงบ้าน เขากลับนึกถึงคำของผีทหารเขมรคนนั้นได้ว่า มีกล่องอยู่ใบหนึ่งในเป้ที่ยังไม่ได้เปิด เขานำกล่องขึ้นมาดูด้วยความสงสัย และเปิดออกในระหว่างที่แย้มฝากล่องออก แสงสีทองมวลตาก็ส่องมากระทบหน้าของหมอจัน เขาตาลุกวาวด้วยความตกใจ นี่มัน นี่มันทองคำโบราณ มูลค่ามากมายมหาศาล เขาตกใจปิดกล่อง และไม่เชื่อสายตาตัวเอง จึงเปิดดูใหม่ ทองคำบริสุทธิ์ ยากที่จะประเมินค่า เขามึนงงและไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป เขาจึงนำไปเก็บซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า และในระหว่างที่หมอจันกำลังเปิดกล่องดูนั้น รูเล็กๆที่มีอยู่ในบ้านพักบุคลากรทางการแพทย์ ก็ปรากฏตาของใครคนใดคนหนึ่งที่กำลังแอบดูหมอจันผ่านช่องตะปูเล็กๆ เขาเห็นทุกอย่างที่หมอจันซ่อนเอาไว้ แล้วหัวเราะพึมพำในลำคอ <laughs> เอ็งได้ของดีกลับมาจากสนามรบและคิดจะฮุบไว้คนเดียวเหรอ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก วันต่อมา ณ โรงพยาบาลประจำจังหวัด ได้มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ พวกเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในการผ่าตัด แต่ทว่าผู้ประสบอุบัติเหตุ เขาเป็นเพียงชายชราอายุเยอะ ที่ไม่มีแม้แต่เงินจะจ่ายค่ายาค่าผ่าตัด หมอจันซึ่งทำงานอยู่ในศูนย์วิจัยก็เกิดความเห็นอกเห็นใจอยากช่วยเหลือคุณลุงผู้น่าสงสาร หมอจันรีบบิดมอไซค์คู่ใจกลับมายังบ้านพักที่หมู่บ้าน เขารีบกูรีกูจอรีบไปเปิดตู้เสื้อผ้า เพื่อจะนำทองและทรัพย์สินไปขาย และนำเงินมาต่อชีวิตให้คุณลุงที่ประสบอุบัติเหตุ แต่ทว่า กล่องไม้โบราณนั้นกลับหายไป กล่อง กล่อง กล่องทองมันหายไป มันหายไปได้ยังไง เขารีบบิดรถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่โรงพยาบาล และได้ขอร้องกับทางผู้ช่วยพยาบาลว่า คุณผู้ช่วยครับ ช่วยผ่าตัดตอนนี้เลยได้ไหม คุณลุงเขาเสียเลือดมาก เขาอาการหนักมาก ทางผู้ช่วยพยาบาลตอบว่า การผ่าตัดต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากในการผ่าตัดนะคะ หากไม่มีเงินก็อาจจะต้องรอต่อคิวนะคะ พูดจบ ผู้ช่วยพยาบาลก็เดินไปโดยไม่สนใจคำพูดหมอจันเลย ผ่านไปสักระยะ หมอจันด้วยความวิตกกังวลจึงตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิท ตุ๊ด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 ฮัลโหล ไอ้นาย ไอ้จันเหรอ เออ ว่าไง นายตอบ หมอจันพูดว่า เออ กูขอยืมเงินมูลห้าหมื่นตอนนี้เลยได้ปะวะ พอดีกูต้องเอาไปจ่ายเงินค่าผ่าตัดให้ลุงแก่คนนึงว่าแกไม่มีเงิน คือแกอยู่ในอันตรายแล้ว แกเสียเลือดมาก กูยืมก่อนเดี๋ยวกูคืน เมื่อนายได้ยินหมอจันพูดแบบนั้น เขาก็โอนเงินให้หมอจันทันที ขอบใจมากนะเพื่อน เดี๋ยวกูคืน เร็วๆนี่แหละ เมื่อได้เงินแล้ว หมอจันได้รีบไปติดต่อกับทางพยาบาล ว่าผ่าตัดตอนนี้เลย เดี๋ยวผมจ่ายเอง เมื่อเข้าสู่กระบวนการผ่าตัด และผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง หมอจันได้ยืนวิตกกังวลอยู่หน้าห้องผ่าตัด จนการผ่าตัดเสร็จสิ้น หมอเดินออกมาพร้อมกับเอ่ยกับหมอจันว่า หมอเสียใจด้วยนะครับ คนไข้ได้รับการผ่าตัดช้าไป หมอพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น หมอจันถึงกับทรุด ลงกับเบาะนั่งเพราะรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยชีวิตของคุณลุงผู้น่าสงสารได้
ตัดภาพมาที่หมู่บ้านที่หมอจันพักอาศัยอยู่ นายโจ๊กได้ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนด้วยความสนุกสนาน เขาเลี้ยงเพื่อนๆทั้งหมู่บ้าน เปิดเพลงเสียงดังร้องรำทำเพลงกันอย่างมีความสุข หมอจันเดินผ่านด้วยหน้าตาที่เศร้าสร้อย เฮ้ย ไอ้หมอ กลับมาแล้วเหรอ มานี่มากินเหล้ากัน ข้าเลี้ยงเองวันนี้ ข้าถูกหวย แล้วหัวเราะชอบใจ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าข้าชอบคำนี้ว่ะ ชุบมือเปิบ แล้วก็หัวเราะใส่หมอจันอย่างสะใจ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าหมอจันได้ยินแบบนั้นก็เอะใจว่านายโจ๊กกำลังพูดถึงอะไร แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาเดินคอตกกลับเข้าไปที่บ้านพักพร้อมกับนั่งกุมขมับที่ไม่สามารถช่วยเหลือลุงชลาไว้ได้ เขารู้สึกโทษตัวเองและตอบย้ำซ้ำๆว่า หากข้ามีเงินข้าจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ บางทีการเป็นคนดีมันก็ไม่เพียงพอ ในระหว่างที่เขากำลังนั่งอยู่กับตัวเองก็มีเสียงกระซิบดังก้องในหูว่า นั่นมันไม่ใช่ความผิดของเจ้า และเจ้าไม่ต้องกังวล อีกไม่นานกล่องไม้โบราณจะกลับมาหาเจ้าเอง ในคืนวันถัดไปนายโจ๊กก็ได้ตั้งวงนั่งสังสรรค์กันอย่างเหมือนเคย ชีวิตประจำวันของเขาไม่ได้ทำการทำงาน กลางวันเขาจะนอน กลางคืนก็จะตั้งวงกินเหล้า เมื่อทุกคนเมาจนได้ที่ ต่างก็แยกย้ายกันไปที่บ้านพัก เมื่อนายโจ๊กหลับลงในระหว่างที่แอร์เย็นฉ่ำ เขาก็รู้สึกร้อนอย่างบอกไม่ถูก เหงื่อไหลเต็มตัวราวกับห้องไม่ได้เปิดแอร์ เขาได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อก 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 นายโจ๊กก็ไม่เปิดเพราะขี้เกียจลุกไปเปิด แต่เสียงเคาะก็ยังไม่หยุด ก๊อก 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 ดังลั่นอยู่อย่างนั้น จนนายโจ๊กทนไม่ไหว รีบลุกไปเปิดประตู แต่ทันทีที่เขาเปิดประตู ลมเย็นวาบก็พัดมาเข้าหน้าจนทำให้เขาเคืองตาและภาพที่เห็นคือชายใส่ชุดเครื่องแบบทหาร และนายทหารคนที่มาเคาะประตูดังกล่าวสอบถามว่า กล่องอยู่ไหน นายโจ๊กตอบว่ากล่องไหนไม่รู้ไปวุ่นวายที่อื่นกูจะนอน ทันใดนั้นเขาก็ปิดประตูใส่หน้าชายทหารดังปัง เมื่อข่มตานอนได้สักห้านาที เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกก๊อกก๊อกก๊อก เขาลุกไปเปิดก็พบกับชายทหารคนเดิม มันบอกว่ากล่องกูอยู่ไหน โดยความที่นายโจ๊กมึนเมาและเป็นคนอารมณ์ร้อน เขาได้ชกเข้าไปที่หน้าของทหารผี แต่ที่แปลกคือทีนี้โจ๊กออกหมัด หนังหน้าของนายทหารก็เป็นเนื้อยุ่ยเปื่อยหลุดติดมือของนายโจ๊กมา ลมกรรโชกแรงพัดขึ้นราวกับพายุเข้า กลิ่นเหม็นติดมือนายโจ๊กจนชวนแหวะ นายทหารบอกว่ากล่องที่มึงขโมยมาอยู่ไหน เอาคืนมา นายโจ๊กบอกว่ากล่องนี้เป็นของกู มันอยู่ที่กู มันต้องเป็นของกู เมื่อนายทหารได้ยินก็รีบปรีเดินเข้ามาในห้องจนชนนายโจ๊กจนล้ม
และประตูก็ปิดเองดังปั้ง นายทหารบอกว่า กล่องที่มึงขโมยมา มันคือกล่องทองคำของกู กูให้ไว้กับหมอจันเพื่อนำไปทำประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นที่ยากลำบาก แต่มึงกลับขโมยกล่องทองคำนั้นมา มึงรู้ไหม การที่มึงขโมยกล่องนั้นมา มันทำให้ลุงคนหนึ่งต้องจบชีวิตลง เพียงเพราะความโลภของมึง บาปของมึงมันหนายิ่งนัก ให้ตายอีกสิบชาติก็ยังชดใช้กรรมไม่สาสม วันนี้กูจะทำให้มึงเห็นถึงความเห็นแก่ตัว และความโลภในทรัพย์สิน ว่ามันจะส่งผลยังไง ทันใดนั้นชายทหารก็กลายร่างเป็นทหารผี หน้าตาดุดันร่างใหญ่ทะมึนดำ สูงกว่าสองเมตร ออร่าแห่งความโกรธเกรี้ยว ปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง นายโจ๊กยืนนิ่งเพราะก้าวขาไม่ออก เขายืนปัสสาวะราดห้องด้วยความกลัวสุดขีด และนายทหารได้จับมือของนายโจ๊กมา แล้วดึงนิ้วของนายโจ๊ก จนหลุดออกจากมือ ทีละนิ้ว ทีละนิ้ว เลือดนองเต็มห้อง นายโจ๊กร้องด้วยความทุกข์ทรมานและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส นิ้วของเขาทั้งสิบนิ้ว ถูกดึงออกจนหมด และนายโจ๊กได้พูดขึ้นกับทหารร่างใหญ่ว่า แกต้องการอะไร เอากล่องคืนไปก็ได้ กล่องอยู่ในตู้เสื้อผ้า ฉันคืนให้หมดเลย เอาไปเลย แต่ปล่อยข้าไปนะ ปล่อยเหรอ ให้ข้าปล่อยเอ็งไปเหรอ ไม่ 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 สิ่งที่แกทำ มันทำลายชีวิตผู้อื่น ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต ทันใดนั้น ทหารผีได้ชักมีดคู่ใจสนิมกรัง แล้วฟันไปที่หัวของนายโจ๊กสุดแรงเกิด รอยฟันเฉียง สี่สิบห้า องศา ทำให้หัวของนายโจ๊กแหว่งจนเห็นสมองไปซีกหนึ่ง เขายังรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวด และร้องลั่นระงมด้วยความทรมาน ขาจะก้าวก็ก้าวไม่ออก ราวกับโดนมนต์สะกด เท่านั้นยังไม่พอ นายทหารได้เอามือล้วงเข้าไปที่สมองของนายโจ๊ก แล้วดึงออกมา ก้อนสมองแดงสดๆอยู่ที่มือเขา ทหารผีคนนั้นจับนายโจ๊ก แล้วเอาสมองยัดปากของเขาเอง แล้วฟันหัวของนายโจ๊กจนขาดสะบั้น หัวกับตัวกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง เช้าวันรุ่งขึ้น เหล่าชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านต่างมามุงดูบ้านพักของนายโจ๊ก ผู้ใหญ่บ้านเล่าเมื่อ เขาเปิดประตูเข้าไปคนแรก และภาพที่เห็น คือหัวของนายกล้า พร้อมกับเศษเนื้อเศษนิ้วกระจัดกระจายอยู่เต็มห้อง และมีรอยเลือดเขียนอยู่บนที่นอนว่า ชีวิตแลกด้วยชีวิต และเมื่อหมอจันได้รู้ข่าวว่านายโจ๊กเสียชีวิต ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาเปิดตู้เสื้อผ้า และพบว่าในตู้เสื้อผ้ามีกล่องไม้โบราณที่เขาได้มา ยังคงอยู่ในที่เดิม และในกล่องก็มีทองคำอยู่ ถึงแม้บางส่วนจะหายไปก็ตาม เมื่อเขาเปิดกล่องดู ก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของหมอจันว่า ดูแลกล่องนี้ให้ดีๆนะ หมดเวลาของข้าแล้ว ข้าต้องไปเกิดแล้ว ดูแลและใช้ประโยชน์จากสมบัติกล่องนี้ ช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ข้าลาก่อน และหลังจากนั้น หมอจันก็ไม่ได้ยินเสียงหรือพบเห็นวิญญาณของผีเขมรตนนี้อีกเลย